LT Vision Lao-Thai News.
ด่วน ลาวพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 1 ราย คณะเฉพาะกิจเพื่อป้องกันควบคุมและตอบโต้การระบาดของไวรัสโควิด-19 แถลงว่า เมื่อตอนบ่ายวันนี้พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เพิ่มอีก 1 ราย เป็นเพศชาย มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้ คณะเฉพาะกิจดังกล่าวรายงานว่า ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม จนถึงปัจจุบันได้เก็บตัวอย่างจากผู้ที่เดินทางมาจากประเทศไทย มีทั้งหมด 8 ราย พบว่า 7 รายไม่ติดเชื้อ และอีก 1 รายติดเชื้อ โดยผู้ติดเชื้อเป็นนักธุรกิจชื่อว่าท้าวเจมส์บอนด์ อายุ 26 ปี อาศัยอยู่บ้านห้วยหอม เมืองศรีโคตรบอง นครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งมีประวัติการรับประทานอาหารร่วมกับผู้ติดเชื้อรายแรกก่อนหน้านี้ ซึ่งคณะเฉพาะกิจได้เก็บตัวอย่างมาตรวจหาเชื้อ และได้ยืนยันว่าทั้งสองรายได้ติดเชื้อจริงๆ สำหรับกรณีของผู้ติดเชื้อรายใหม่นี้ คณะเฉพาะกิจได้สอบสวนประวัติข้อมูลการติดต่อกับผู้อื่นแล้ว พบว่ายังได้มีการพูดคุยกับผู้อื่นอย่างใกล้ชิดอีกเป็นจำนวน 113 ราย ซึ่งทางคณะกรรมการเฉพาะกิจได้แนะนำให้กักตัวเองอยู่ที่บ้าน ไม่ให้ติดต่อใคร และห้ามออกไปไหนเด็ดขาด เพื่อเฝ้าระวังเป็นจำนวนอีก 14 วัน หากมีข่าวคืบหน้าอย่างไร เราจะนำมารายงานให้ท่านทราบอีกครั้ง
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย.